สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่ตำรวจ วันนี้พี่ตำรวจจะมาสอนเด็กๆในหน่วยอาชีพ แต่ก่อนอื่นเราไปท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับอาชีพกันก่อนเลย ต่อไปให้เด็กๆท่องคำคล้องจองตามพี่ตำรวจนะ อาชีพใกล้ตัว
อาชีพใกล้ตัว
มีอยู่ทั่วไป
มีอยู่ทั่วไป
เราพบเห็นได้
เราพบเห็นได้
มากมายนานา
มากมายนานา
ตำรวจ
ตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอ
คุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิศวกร
วิศวกร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปพี่ตำรวจจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอาชีพอื่นๆกันบ้างนะ ไปดูกันเลย อาชีพแรก คุณครู มีหน้าที่สอนหนังสือ ให้ความรู้ อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี ทหารมีหน้าที่ป้องกันประเทศของเราจากศัตรู ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง พยาบาล มีหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้ ช่วยเหลือผู้ป่วยให้หายจากโรค คุณหมอเป็นผู้ตรวจค้นโรคและความผิดปกติของร่างกาย และสั่งยาให้การรักษา ชาวนาเป็นผู้ปลูกข้าว ทำไร่ ถ้าเราไม่มีชาวนา เราก็จะไม่มีข้าวกิน วิศวกรมีหน้าที่ออกแบบสร้างตึกอาคารสูงๆ ไว้ให้เราได้อาศัย แอร์โฮสเตสมีหน้าที่ให้บริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน บุรุษไปรษณีย์มีหน้าที่จัดส่งสิ่งของวัสดุตามที่ลูกค้าสั่ง ชาวประมงมีหน้าที่จับปลา จับกุ้ง จับปลาหมึก มาขายให้เรา พ่อค้าแม่ค้ามีหน้าที่ขายอาหารและสินค้าต่างๆที่ตลาด ช่างเสริมสวยทำหน้าที่แต่งเติมความงาม เช่น การแต่งหน้า การทำสีผมต่างๆ และอาชีพสุดท้าย ตำรวจ มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน และจับโจรผู้ร้าย หลังจากที่เด็กๆรู้จักอาชีพต่างๆกันไปแล้ว เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมว่า ทุกอาชีพล้วนมีความสำคัญ คนที่ประกอบอาชีพจะต้องมีความรัก ความชอบในการประกอบวิชาชีพของตนเอง
ต่อไปเรามาเล่นเกมการศึกษาเกี่ยวกับอาชีพกันค่ะ ภาพใดคือตำรวจ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพตำรวจคือภาพที่สอง ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ภาพใดคือคุณหมอ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพคุณหมอก็คือภาพที่หนึ่ง เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปข้อต่อไปกันเลย ภาพใดคือทหาร จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ภาพทหารก็คือภาพที่หนึ่ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
และก่อนจากกันในวันนี้ พี่ตำรวจอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ มาเล่นบทบาทสมมุติเกี่ยวกับอาชีพในฝัน อย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ มาฝากพี่ตำรวจด้วยนะ แต่วันนี้พี่ตำรวจต้องขอตัวไปจับผู้ร้ายก่อนนะ ไปแล้ว